แรก ๆ เลยก็ 2,000 โอ้โห 6,990 9,990
ยังไม่ถึงหมื่นอีกตัวเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย
unbox ไหมแกะให้ดู
เอาสักหน่อยนะ ไอ้แซก
ครับผม
นี่อะไรนี่เอฟเฟกต์ปะเนี่ย
โอ้เห็นอย่างนี้ก็ต้องกะเพราไก่ไข่ดาว
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
วันนี้นะผมอยากให้คุณแซกนะจัดให้ผมหน่อยกับ5เอฟเฟกต์มาแรงข้ามปีจัดให้ผมหน่อยได้ปะ
ได้เลย แรก ๆ เลยก็ 2,000
เป็นนั่นแน่
โอ้ แน่นอนทุกคนรู้จัก
เอานั่น
แทงจีนะครับ จากค่าย M-Wave มีแบตในตัว ต่อไปก็เป็นงบ 6,000 บ้าง Sony K
โอ้ย Sonic Cake
ฉลาดที่สุดในโลกตัวหนึ่งเลย อันนี้ไม่พูดเกินจริง
อย่างนั้นเชียวเหรอ
ใช่เลย
แล้วราคาเท่าไหร่ที่สุดในโลก
โอ้โห 6,990
โอ้โห1,900อุ้ย
งบหมื่นบ้างเผื่อใครแบบงบเยอะ
อันไหนอ๋อ
นี่เลย เป็น Multibox 2 Pro
อ๋อเป็น Sonic Cake เหมือนกัน
ตัวนี้ Sonic Cake เหมือนกัน ปุ่มเยอะขึ้น จอสัมผัสแล้วก็ฟังก์ชันใช้งานเยอะมาก
โอ้ยปุ่มเยอะมาก
9,990
ยังไม่ถึงหมื่นอีกตายแล้ว
ตัวต่อไปในงบ 30,000
ไอ้นี่ตัวเล็กนะจะดีเหรอ
เขาชื่อว่า Nano Cortex
ไอ้ยัด
จากค่าย Neural DSP ของเรานั่นเองนะครับ
ไอ้นี่น่าสนใจตัวเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย
สมมติว่าใครแบบอยากได้แอมแพงๆอ่ะเนี่ยอยากแบบ capture แอมแพงๆ ตัวพวกเนี้ยเก็บไว้แต่ไม่อยากเสียตังค์เยอะ เราก็ต่อไมค์เข้าตรงนี้เอา cap เก็บไว้ได้ด้วย
ไอ้ขอตัวเจ๋งๆตัวหนึ่ง
ตัวเจ๋งๆเลยก็ต้องจากค่าย Line 6 Helix ของเรานั่นเอง ที่นี่มีทั้ง Helix LT แล้วก็ Helix 4 Unbox ไหมแกะให้ดู
เอาสักหน่อยนะสักหน่อยเอาสักหน่อยอ่ะ
นี่เรามีกล่องอยู่
นั่นแน่
นี่
อ๋อเอาคร่าวๆประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ในถุงก็พอโอ้โหนี่ใหม่เลย
ถ้าเป็น Helix 4 ยังอยู่ในงบไม่เกิน 50,000 แล้วก็ถ้าเป็น Helix LT ก็จะอยู่ในงบไม่เกิน 40,000 ถ้าใครกำลังหา Multi Effect ช่วงนี้นะครับ ตัวที่มีโปรโมชั่นของทางร้านเนี่ยจะเป็น Helix ทั้ง 2 ตัวเลยกับ 4 แล้วก็ตัว LT ลดลงมาจากราคาเดิมเนี่ยลดลงมาเยอะมาก มีจำนวนจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยนะ
โอเคลาเท่านี้ครับผมเดี๋ยวให้แซกหมุนเก็บกล่องครับปั่นไป ไป